สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องพังอำไพ Channel ค่ะ กราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ จากท่านพระอาจารย์ค่ะ ที่เมตตาออเดอร์ป้อนผลไม้หวานๆนะคะ กับ พังอำไพนะคะ แล้วก็น้องชบาแก้วนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้พ่อควานเอาให้กับ อ่า อำไพก่อนนะคะ
จ้าสวยเลย
อาจารย์สวยๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่ออย่างสูงนะคะ ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนค่ะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรแบบนี้ไปนานๆนะคะ
มาเนี่ย มาเอาผลไม้แม่ ผลไม้
<coughs> เนี่ยนะคะ เออ ให้กับ ลูกสาวพ่อจ๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อน้องชบาแก้วไปให้น้องเดี๋ยวเราไปดูน้องชบาแก้วด้วยกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราก็มาค่ำน้อย สองวันแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เปิดไลฟ์เนาะ <laughs> อันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่คุณพ่อท่าน เมตตานะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคะ กราบนมัสการค่ะ คิดถึงมาก <laughs> นี่แหละค่ะคุณพ่ออันนี้ก็กำลังจัดป้อนให้นะอันนี้ลูกสาวของคุณพ่อได้กินผลไม้หวานๆมี ฟักทองนะคะ มีแตงกวา สับปะรดแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ผลไม้เดี๋ยวไปดูน้องชบาแก้วด้วยกันก่อนนะคะ ผลไม้หวานๆ อ่าคุณพ่อเป็นยังไงเนาะสบายดีไหมเนาะค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเด้ออากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เจ็บป่วยเดี๋ยวจะไม่สบายได้ แม่ขวัญก็ดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากสองวันที่ไม่โอเคเท่าไหร่ โอ้ชบาแก้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะจ้วงเอาจ้วงเอาเลย อะไรไหมชบาแก้วสองวันที่เราไม่ได้กินเนาะ มามืดมาค่ำหน่อยนะคะพ่อจ๋า ไป ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปหาลูกสาวเสียไฟให้แน่ ดาว เรามาดูฝั่งนี้ อันนี้จะตกอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ นอนบอกค่อยรับคิดถึงสองสาว <laughs> โอ้ยสองวันที่แล้วไม่ไหวจริงๆพ่อเอ้ยบ้านผ้าหมุนนะคะลุกไปได้เลยสองมือไปได้เห็นงานเนาะ อันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณพ่อออเดอร์ให้นะคะกับสองสาวได้ทานนะคะ เดินงานมาปุ๊บกับฝ่ามาจัดผลไม้เลยนะพ่อคะ กราบขอบพระคุณความรักนะคะ ความเมตตาจากคุณพ่ออย่างสูงนะคะ กำลังขึ้นศาลาอ๋อมื้อนี้วันพระนำเนาะอู้หนูก็ฟ้าวมาเด้อพ่อหนูก็ย้านเออบ่ทันพ่อเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพายแก้วต่างๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ ค่ะก็ดูลูกสาวกินไปก่อนเนาะพ่อเป็นยังไงบ้างอันนี้ได้กิน หวานๆเนาะ ชัดไหมเนาะพ่อจ๋า สองวันถึงจะส่งพัสดุให้เด้อได้เด้อพ่อตอนไหนก็ได้นะคะเมื่อใดก็ได้นะคะพ่อ วันว่างวันสะดวกตอนไหนก็ได้นะคะพ่อจ๋า ชัดไหมเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าจะได้เห็นชัดๆหน่อยเพราะว่าพ่อไม่ได้เห็นลูกสาวสองวันแล้ว คิดถึงพ่อจ๋าไหมสองวันไม่ได้กิน เมื่อวันแรกเนาะชบาแก้วบ่ย่างมาเข้าบ้านเจ้าของเลยนะคะ เห็นจัดผลไม้นี่แวะมาหาเลย อร่อยไหมให้พ่อจ๋าเห็นชัดๆเลยพ่อจ๋าคิดถึงมากเลย ไหน จ้าสวยๆก่อนขึ้นศาลาก่อนนะลูกหญิงมาจ้าพ่อจ๋าก่อนเร็วมาเร็ว
จ้าสวยแล้วบนสูงบน
จ้าพ่อจ๋าก่อนนะคะ
สูงบนบนสูงบน
อาจารย์สวยๆอาจารย์ <laughs> กราบขอบพระคุณความรักความเมตตาจากพ่อจ๋าอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาลูกสาวตลอดมาเลยนะคะพ่อค่ะคุณพ่อก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ คุณพ่อค่ะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรแบบนี้ไปนานๆนะคะ ไม่ได้อ้อนกันหลายวันเลย ใช่นะคะคุณพ่อ ค่ะป่วยหลายวันไม่ได้นะคะ <laughs> ป่วยได้บ่ได้เกินท้องมือดอกโอ้ยป่วยโดนบ่ได้ดอกเนาะพ่อขา เดี๋ยวคุณพ่อจะลืมไปก่อนเนาะ คุณพ่อรักมากมายเลย วันนี้พ่อจ๋าได้ชื่นใจแล้วเนาะได้เห็นลูกสาวได้กินแล้ววันนี้ หลังจากที่สองวันพ่อก็คิดถึงลูกสาวมากเลยเป็นยังไงบ้างเนาะ ลงคลิปนางไว้ด้วยเด้อได้นะคะพ่อกสิคลิปนี้กสิไว้เป็นคลิปนี่แหละพ่อจ๋าเพราะว่าหนูก็เฮ็ดเป็นคลิปไปเลยหนูก็เออเผื่อคุณพ่อทำนั่นทำนี่มาไม่ทันอ่ะหนูก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปไว้นะคะไอ้พ่อจ๋า <coughs> ลงเลยนะคะ ได้นะคะ คุณพ่อกราบขอบพระคุณคุณพ่ออย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณที่รักเมตตาเสมอมาเลยนะคะ คุณพ่อค่ะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเด้อนะคะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คุณพ่อพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่เนาะ <laughs> กับเวลาเดิมนะคะ <laughs> นะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนค่ะ นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ